สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องใบไม้มีเหตุผลนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ทั้งคนปลูกต้นไม้ และคนใช้ชีวิตทุกวัน น่าจะรู้สึกคล้ายกัน ก็คือเรื่องของต้นไม้ที่ออกดอกช้า บางต้นรอเป็นปี บางต้นรอเป็นฤดู บางต้นรอจนเราคิดว่า หรือมันจะไม่ออกแล้วนะ แต่พอถึงวันที่มันออกจริงๆ กลับสวยมาก จนรู้สึกว่าคุ้มค่าทุกวันที่รอ คลิปนี้อยากให้ฟังแบบสบายๆ นะคะ เหมือนเรานั่งคุยกันใต้ต้นไม้ในสวน เพราะเรื่องดอกไม้มันไม่ใช่เรื่องของพืช แต่มันคือเรื่องของเวลา เรื่องของใจ และเรื่องของความอดทนเหมือนกันค่ะ จริงๆ แล้วการที่ต้นไม้บางต้นออกดอกช้า ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีหรือมันมีปัญหา แต่เพราะมันกำลังเตรียมตัวอย่างเงียบๆ ต้นไม้บางชนิดต้องเก็บพลังไว้เยอะมาก ก่อนจะยอมออกดอก เพราะการออกดอกสำหรับต้นไม้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เลยนะคะ มันคือช่วงเวลาที่ต้นต้องใช้พลังมากที่สุดในชีวิต ต้องสร้างตา สร้างกลีบ สร้างสี สร้างกลิ่น และต้องมั่นใจว่าตอนที่ออกจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเขาจริงๆ เหมือนบางความฝันของคนเราที่ต้องใช้เวลา เก็บแรง เก็บประสบการณ์ เก็บใจ ก่อนจะถึงวันที่เราพร้อมจริงๆ ต้นไม้ก็เหมือนคนเลยค่ะ บางต้นออกง่าย บางต้นออกเร็ว แต่บางต้นต้องรอจนสภาพทุกอย่างพร้อม ถึงจะยอมเผยความงามออกมา หลายครั้งที่เราเฝ้าดูต้นไม้ของเรา แล้วรู้สึกว่าทำไมไม่ออกสักทีนะ มันยังไม่ถึงเวลาเหรอ มันยังไม่พร้อมหรือเปล่า หรือว่าเราเลี้ยงผิด อยากให้ทุกคนรู้ไว้อย่างหนึ่งค่ะว่า ต้นไม้ไม่เคยรีบ ต้นไม้ไม่เคยเปรียบเทียบตัวเองกับต้นข้างๆ มันแค่ใช้เวลาแบบที่ตัวเองต้องการจริงๆ บางต้นต้องการวันสั้น บางต้นต้องการวันยาว บางต้นต้องการอากาศเย็น บางต้นต้องการน้ำพอ แต่เกือบทุกต้นต้องการความนิ่ง ต้นไม้ที่ออกดอกช้า มักเป็นต้นที่ตั้งใจมาก รากเขาจะลึกกว่า ลำต้นเขาจะหนากว่า ระบบภายในเขาจะมั่นคงกว่า และตอนที่พร้อมแล้ว ดอกของเขาจะเป็นเหมือนรางวัลที่ธรรมชาติให้กับความอดทน บางต้นรอแสง บางต้นรอฝน บางต้นรออากาศ บางต้นรอฤดูกาลที่ใช่ และบางครั้งมันรอเราด้วยค่ะ รอให้เราเรียนรู้วิธีดูแล รอให้เราเข้าใจเขามากขึ้น รอให้เราหยุดคาดหวัง แล้วเปลี่ยนเป็นปล่อยให้ธรรมชาติทำงานของมัน ต้นไม้หลายต้นไม่ได้ออกดอกตอนเราเฝ้า แต่จะออกตอนเราหยุดจ้องมัน เหมือนตอนที่เราเลิกกดดันตัวเอง ความสวยงามบางอย่างจะปรากฏตอนใจเรานิ่ง ไม่ใช่ตอนใจร้อนค่ะ ต้นไม้ที่ออกดอกช้ายังสอนอีกว่า ความงามจริงๆ ไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องเกิดตามจังหวะของใคร มันจะเกิดขึ้นตอนที่เหมาะสม และเกิดขึ้นแบบที่ทำให้เราประทับใจที่สุดเสมอ แล้วถ้าถามว่าทำยังไงถึงจะช่วยให้ต้นไม้พร้อมออกดอกมากขึ้น จริงๆ ก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เริ่มจากดูให้แน่ใจว่าเขาได้รับแสงตอนที่เขาต้องการ บางต้นชอบแสงเช้า บางต้นชอบแสงรำไร บางต้นต้องการช่วงแสงยาวเป็นพิเศษ ลองขยับกระถางดู แล้วดูว่าเขาตอบสนองยังไง ดินก็สำคัญมากนะคะ ดินที่โปร่งเกินไป ต้นอาจได้อาหารไม่พอ แต่ดินที่แน่นเกินไป รากจะไม่กล้าขยาย ต้นบางต้นเลยต้องใช้เวลานานเพื่อสร้างระบบรากที่ดีพอ ก่อนที่เขาจะยอมออกดอก น้ำก็สำคัญ น้ำมากไป รากเน่า น้ำน้อยไป ระบบสั่งงานให้พัก การรดน้ำให้พอดี จึงสำคัญมากกว่าการรดน้ำเยอะหรือรดบ่อยค่ะ และสุดท้ายคือ ใจของเรา ถ้าเราดูแลต้นไม้ด้วยความกดดัน เช่น อยากให้มันออกเร็วๆ อยากให้มันสวยเหมือนต้นคนอื่น อยากให้มันเป็นตามใจเรา บางทีเราจะยิ่งดูแลผิดทางโดยไม่รู้ตัว ต้นไม้จะออกดอกตอนที่เขาพร้อมที่สุด ไม่ใช่ตอนที่เราพร้อมค่ะ แล้วพอถึงวันที่ดอกแรกบาน มันจะเป็นวันที่ทำให้เรารู้สึกว่า ความช้าไม่ได้แปลว่าไม่เกิด มันแค่ต้องการเวลา เหมือนชีวิตของหลายๆ คนที่บางทีอาจไม่เร็ว แต่เมื่อถึงวันหนึ่งก็จะสวยงามในแบบของตัวเองเสมอ ขอบคุณมากนะคะที่ฟังจนถึงท้ายคลิป ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องใบไม้มีเหตุผลด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าที่เราจะไปฟังธรรมชาติเล่าอะไรให้เราฟังอีกค่ะ